แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้กวินไงหลุยมึงออกมาดิ เกิดอะไรขึ้น
ผม เดี๋ยว
แป๊บนึงไอ้แก๊งตอกลงหมามึงไปเอาวัดคอยมาคืนกูดิไอ้แก๊งคอยอ่ะ
ผมขอเล่าก่อนก็ได้พี่
อ๋อของผมพี่
5คนอ่ะ
ผมใช้ไปแล้วพี่
ดำยืมไปพี่
ใช่ใช่ไปแล้วครับพี่
ดำยืมไปครับ
ใครยังไม่ใช้เอามาคืน
น่าจะเหลือเธอคนเดียวพี่
เอาไปหมดเลยเหรอ
เหลือเธอคนเดียวครับที่เหลือใช้หมดแล้ว
เหลือใครคนเดียว แล้วไอ้เธออยู่ไหน
วันนั้นพี่ดำใช้สาม
ลาครับ
ไอเธอลาพี่
ไม่ใช่โอเคไม่เป็นไรอ่ะมึงสองคนคุยกันเกิดอะไรขึ้น
เธอลาครับเวลาครับ
ไอ้โจรปล้นครับแล้วก็ผมน่าจะแบบอารมณ์ตอนนั้นแล้วผมเผลอปากไวด่าพี่กวินไปครับ ผมด่าว่า ไอ้เหี้ยพี่ทำอะไรของพี่เนี่ยไอ้ควายปัญญาอ่อนเงี้ยครับ
อ่ะแล้วไงต่อ
คือตอนนั้นอะในมุมมองของผมกับน้องอะมันต่างกันครับคือในมุมมองของน้องคือโจรอยู่บนรถ น้องอยากให้ผมอะขับชนพ็อปให้มันพังซึ่งในมุมของผมคือ รถมันเต็มหลอดแล้วเพื่อนอะคนในแก๊งอะมีปืน หมายถึงว่าตอนนั้นมีปืนสามกระบอกในมุมมองผมคือไล่ยิงโจรอยู่ก็กดโจรอยู่โจรมันแบบว่าอยู่ที่นั่งสามอะพี่คือข้างหลังผมแล้วผมก็จอดนิ่งๆเพื่อที่จะให้เพื่อนอะสแปมยิง ให้มันร่วงรถ แล้วทีเนี้ย แต่มุมมองหลุยอะคืออยากให้ผมชนให้พัง ตอนนั้นคือมันเหมือนมีมือที่สามแบบขับแทรกมาจากไหนไม่รู้ซึ่งตอนแรกมันไม่มีแล้วมายิงผมตก น้องก็ขึ้นรถไปแล้วผมก็ได้ยินอะไรราวๆแบบว่า ไอ้ได้ยินคำว่าไอ้ควายกลับมาแบบเหมือนแบบตอนนั้นมันมีอารมณ์ผมไม่รู้ว่าน้องแบบไปอารมณ์มา น้อง <chuckles> น้องแบบอาจจะหงุดหงิดอะไรมาก่อนหรือเปล่าแล้วมันทำให้ผมแบบว่าตอนนั้นนะตอนนั้นผมไม่แบบ เลยไม่พอใจพี่ตอนนั้นผมไม่พอใจมันก็เลยเดือดกันทั้งคู่ครับผมเลยแบบว่าไปว่าบอกน้องว่า เฮ้ยถ้าจะด่าขนาดนี้ไม่ต้องเรียกกูว่าพี่ก็ได้นะ แล้วน้องก็เลยบอกว่า เออหรืออะไรก็ทะเลาะกันนะครับแล้วผมก็เลยพูดเรื่องแบบว่าเหมือนน้องพูดว่าผมโง่มั้งแล้วผมก็เลยบอกไปว่าเออกูโง่กูก็ไม่แบบไม่เหมือนมึงหรอกที่แบบว่าโดนคาร่อนแล้วเบิกรถมาใช้อ่ะ ประมาณนี้ครับพี่ ตอนนั้นมันอารมณ์เดือดครับ
แล้วกูบอกพวกมึงว่าอะไร
อย่าด่าให้แบบว่าอย่าด่าต่อหน้าคนอื่นครับพี่อย่าด่ากันเองต่อหน้าคนอื่น
แล้วกูควรทำยังไงกับมึงสองคน
ผม ตามพี่เลยครับแต่ผมกับน้องคือได้คุยกันเรียบร้อยแล้วพอแบบพอมันอารมณ์มันเย็นทั้งคู่พอมาคุยกันผมก็แบบว่าก็นึกคิดมันแค่แบบมีคำว่าน้อยใจที่แบบว่าน้อยใจกันนิดๆเพราะว่าผมกับน้องก็สนิทกันแบบประมาณหนึ่งคือน้องก็มาเล่นแบบเวลาผมติดกล้องน้องก็มาเล่นช่องผมบ่อยผมก็ไปกวนมันบ่อย ก็รู้จักกันมานานแบบ มัน นั่นแหละครับมันก็เลยแบบ ผมแค่เกิดการน้อยใจนิดนิดหน่อยนิดหน่อยครับตอนที่แบบพออารมณ์เย็นลงแล้วซึ่งตอนนั้นมันเป็นอารมณ์กันทั้งคู่ครับผมขอโทษจริงๆครับพี่ ผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับ
ไอ้เดอร์ไปเอาแก๊งคอยให้มันสองคนถือไว้ดิ แป๊บนึงนะ คือพี่ไม่ได้ห้ามพวกมึงด่ากันในที่สาธารณะนะเว้ยหมายถึงว่ามึงจะด่ากันเล่นหรืออะไรกูไม่เคยว่านะเว้ยเป็นใน part ของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมึงไป อะไรก็ได้อะที่มันไม่ใช่แบบว่ามึงมาโชว์แบบ ตรงเนี้ยให้คนอื่นเขาเห็นนะมึงเข้าใจใช่ปะแบบ เขาก็พูดได้เฮียแก๊งเฮียนี่แม่งยังด่ากันเองอยู่เลยเข้าใจใช่ปะ นั่นคือสิ่งที่พี่จะสื่อให้พวกมึงฟังไว้เอาแก๊งคอยให้พวกมันถือสิ
ผมกระเป๋า690พี่เด้อ
62ด้วย
แล้วก็ป๊าบอกว่าถ้าสมมติมีเรื่องแบบนี้อีกป๊าป๊าจะออกแก๊ง กับแก๊งเดิม
อืม
ขอโทษครับ ไม่มีอะไรแก้ตัวก้มหน้ายอมรับขอโทษจริงๆครับพี่
มึงต้องลดละตรงหลายๆอย่างนะเว้ยคือความเป็นตัวเองมันต้องลดลงเว้ยไม่ได้ลดลงทั้งหมดนะแต่เมื่อไหร่ที่มึงเข้ามามี กลุ่มคนหรือเข้ามาอยู่แก๊งหรือเข้ามาอยู่ครอบครัวใหม่หรืออะไรก็ต่างๆนานา มึงก็ต้องปรับตัวเข้าหาตรงกลางกันด้วย40คนน่ะ และเรื่องพวกนี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่า คือพี่จะบอกให้มึงเห็นภาพแบบนี้เว้ย ทุกครั้งที่พี่อยู่กับพวกมึงแล้วกูคุมพวกมึงได้เพราะว่า กูจะเตือนสติพวกมึงตลอดให้ใจเย็นทุกอย่างมันต้องใจเย็นๆมันคือยิ่งมึงรีบร้อนหรือมึงยิ่งทำอะไรให้มันแบบว่า เร่งรีบอะเข้าใจปะคนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นมันก็ ออกซ้ายทีออกขวาทีเดินหน้าทีถอยหลังทีถูกปะ
ครับพี่
มองเรื่องซ้อมก็ได้เรื่องไฟก็ได้ เวลาที่ไปขึ้นรถกันไป เวลาเรื่องไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมึงอยู่มึงสองคนปล่อยรถลบไปเลยกูพูดให้ฟังคนอื่นใครมีรถไปขึ้นรถ เวลาเรื่องซ้อมเรื่องไฟมึงเละเทะกันมากเลยแต่พอกูลงไปมึงฟังกูก็งงเหมือนกันทำไม นึกออกปะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ครับพี่
น้าสวัสดีครับ
นะนายอยู่บน
มันจะเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ย
ไม่ครับ ผมกับน้องคุยกันหมดแล้วครับพี่ปกติผมก็รักกับมันดีครับผมแค่แบบ ด่าแกล้งๆกันแค่แบบรอบนี้
กวินประมูลล็อกกวินประมูลล็อกไม่ได้เก็บ
<laughs> รอบนี้มัน เหมือน น้องแบบว่า น่าจะ มี อารมณ์มาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร คือน้องน่าจะมีอารมณ์มาก่อนหน้านั้นครับพี่
แล้วมึงหงุดหงิดอะไรไหมหลุย
เปล่าเปล่า
อยากได้แก้ต้องทำ
หรือไม่มีหงุดหงิดอะไรเลย
ครับพี่มัน
ไง
หรือช็อตนั้นช็อตเดียวเลย
ไม่ใช่ใช่ครับแค่ตรงนั้นเฉยๆครับแค่ตรงนั้นเฉยๆแค่มันความคิดต่างกันเฉยๆครับแค่นี้เลยแค่นี้เลยแล้วพอจบจากตรงนั้นผมก็ไม่มีอะไรละ
ตอบบางตรง
ใช่ใช่
แล้วเรื่องอันนั้นแหละหลุยที่แบบว่า
เอออันนั้น
โดนบิดโดนเด็กบิดอะไรนะ
เอออันนั้น อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะไม่เป็นไรมึงสองคนเข้าไปในแถวแล้วก็มึงฟังกูนะไอ้หลุยไอ้กวิน
ครับ
มึง video call หากัน ทาหน้าขาวแคปหน้าแคปรูปให้กูดูไปถอยแบงหลัง ฟังกูด้วยนะเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังทุกคนตอนนี้พี่จะไม่บอกใครว่าอยู่เส้นแดงบ้าง เรายังมีสำรอง ที่พร้อมที่จะสลับพวกมึงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วใครไม่พร้อม พี่จะสลับออก จะไม่มีการมาบอกว่าใครอยู่เส้นดงเส้นแดงแล้วนะ แล้วก็เรื่อง จะถามว่าพี่ครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าตัวเองอยู่เส้นแดงทุกอย่างมีผลหมดเลย ความขยันความสม่ำเสมอ การวางตัวพฤติกรรมทุกอย่าง อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้พี่ไม่เห็นทำอะไรทำไปเหอะพี่ก๊อตไม่อยู่นู่นนี่นั่น พี่อยู่ที่นี่มานานมาก วอซิตี้พี่อยู่มาตั้งแต่เริ่มคนรู้จักพี่ พุ่งตรงนะตรงนี้ไม่มีใครมีแต่พวกเราคนรู้จักพี่เยอะมาก พี่ฝากฝังไว้หลายคนมากที่ให้ดูพวกมึงพฤติกรรมของพวกมึงไม่ดีแล้วมารายงานนู่นนี่นั่นมีหมดนะ พี่รู้หมดนะ พี่ไม่อยากให้พวกมึงเป็นแบบว่าเป็นขี้ปากคนอื่นอ่ะมึงเข้าใจปะ แล้วพี่ก็ไม่อยากให้แก๊งมันตกเป็นขี้ปากคนอื่นด้วย พี่ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดครับแล้วพี่มานำตรงนี้พี่ก็อยากให้แนวทางมันชัดเจน พี่ไม่อยากให้คนอื่นมันมานั่งแบบเฮียเซนเซเป็นงั้นเซนเซเป็นอย่างนี้ไอ้เฮียนี่แม่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แก๊งตัวเองไม่แบบไปพูดกับคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่ดูแก๊งตัวเองเลยพี่ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะเข้าใจใช่ปะ เพราะนั้นแล้วทุกคนต้องรู้ตัวเองนะเว้ย อย่าคิดว่าพี่แบบไม่สังเกตไม่ดูไม่ใส่ใจนะ พี่บอกก่อนอันนี้ คนที่พร้อมมันมีนะสำรองเราก็มีชัดเจนแล้วก็จะมีคนมาสมัครเรื่อยๆคนให้ความสนใจแก๊งเราเยอะมากมีมาสมัครเรื่อยๆพี่ปฏิเสธไปก็หลายคนเพราะว่าพวกมึงก็อยู่ในระดับที่โอเคพวกมึงมีวินัยมีความขยันมีความอดทนมีความใส่ใจฟอแก๊งนู่นนี่นั่นอ่ะโอเคก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ว่า ระยะเวลาสั้นๆที่ทำให้พวกมึงอยู่ตรงนี้ได้เพราะเราอยู่กันไม่ได้อยู่กันแค่เดือน2เดือนอยู่กันแค่4-5 เดือนเราอยู่กันยาวๆเราไม่รู้ว่าแนวทาง ตรงเนี้ยจะปรับเปลี่ยนตอนไหนหรือแก๊งจะไปอยู่ในช่วงไหนอยู่ใน tier ไหนระดับไหนเพราะนั้นแล้วพวกมึงก็ต้องพร้อมตลอดเวลา คนที่ไม่พร้อมไม่ว่ากัน ถือว่า มึงก็มาสุดเต็มที่แล้วอะเข้าใจใช่ปะ นะตอนนี้มึงไม่ว่างก็คือไม่ว่างแค่นั้นเองมาบอกคนที่พร้อมที่เข้ามาทำหน้าที่แทนตรงนี้มันมีอยู่แล้ว ส่วนวันนี้เดี๋ยวจะงัดร้าน แบ่งกลุ่มให้ balance ปืน2กระบอก นะไปแบ่งเลยข้างหลังอะเดี๋ยวพี่คุยกับน้าก่อน
ก็ครับเรื่องวิดีโอคอลหลังงัดเสร็จได้ไหมครับพี่
ก่อนเที่ยงคืน
ขนม
มึงสองคนอะ
ขนม
พี่กอดครับผมขอพักได้ไหมครับผม
ใคร
ไม่สบาย
เวลาไหนไปอาบ
ลาบครับลาบ
ไอ้รับไปนอนเลยไปพักผ่อนเลย
ก็ไม่
ไหวก็ไปโรงพยาบาลไม่ไหวไปโรงพยาบาล
ใช่ผมไม่สบาย
มีใครป่วยอีกไหม
กูเป็นหมอ
อยู่กับพี่เป๊ปก็ได้ไหม
อะไรนะหูฟังกูเป็นหมอเพื่อน
เฮ้ยไอ้เรื่องป่วยเรื่องอะไรอาการถ้ามันมีอาการมึงอย่าฝืนเข้ามาเมืองมาเพื่อทำงานนะเอาตัวเองก่อนนะ
เตรียมงาน
เวลาไปพักเลยออกไปเลย
ใครมีปืนยืนแยกให้หน่อย
ผมไป
อะไรกวิน
ฮัลโหลครับไม่ปืนต่อนะครับ
นะครับผมขึ้นไปไม่ได้ครับนะ
คือมีใครอยากได้
คุยเสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องมันแบ่งครับเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนครับนะ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลครับปืน
ถามนะ
สวัสดีสไลด์
อะไรคือสไลด์
พี่ครับนะผมจะไปหานะแต่ว่าน้าไม่อยู่แต่ว่าเมโลน่าจะบอกน้าแล้วป่ะครับ
ใช่วันนี้กูกำลังประสบวิกฤตปัญหา
ครับปัญหาอะไรครับนะ
ขาด
สภาขาด
ใช่เพราะว่า เดี๋ยว
มัน
ต้องมีแผนที่ต้องใช้สภาจำนวนมาก แต่สภาขาด
งานใหญ่เลยงานโตเลย
น้ำตากูจะไหลแต่ไม่เป็นไร
ผมยุบไปลงกับสภาไหมครับ
เฮ้ย
เราทำตี้ผู้หญิงกันปะ
ไอ้โจ
เราทำตี้ผู้หญิงดีปะ
ตี้ผมมี รัฐมีไอ้แจ็คกับพี่มาวินแล้วก็ผมได้ไหมครับ
มึงก็ไปจัดให้มันลงตัวนะมึงไปดูไปคุยกับเพื่อนนะก็ไปอยู่ข้างหลัง
เราไม่ชวนแฟนมาอยู่ด้วยหลายบารอนนะ
ฮะ อะไรนะครับนะ
ไอ้จูเป็นแฟนบารอนเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหมันคุยกันข้างนอกมันคอกันมึง
บารอนไหนบารอนกิมป่ะ
บารอนกิมอ่ะ บารอนกิมเนี่ยไอจูนั่งยิ้ม
เดี๋ยวผมไปจัดก่อนนะครับนะ
พี่ติ๊กมานี่ได้ไหมพี่
ไอ้ว่างวะเกต ตอนนั้นได้แล้วไม่หรอ
เนี่ยขาวโชว์แก๊งมึงอะไอ้เนี่ยไอ้โง่อีกคบกับเพื่อนมึงรู้ปะเนี่ยมึงรู้เรื่องเด็กมึงมั้ยเนี่ยก๊อฟ
รู้หมดเลยครับนะแต่สุดท้ายผมถามมันมันก็บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อน
กูมีหลักฐานขอแค่มึงลองสมัครสิ่งที่เรียกว่าเฟซไอซี มึงจะรู้พฤติกรรมเด็กมึงทุกคนไอ้นี่
มันข้างนอกก็ดีครับนะ
ไอ้กวินนี่โรคจิต เห็นแม่งแต่ละอย่างแม่งไปเม้นหญิงไปทั่วเลยเนี่ยกูรู้หมดอะว่าใครเป็นไง
ไอ้กวินมึงมานี่ดิ เรื่องนี้ยอมไม่ได้ ไอ้กวิน มึงมานี่ดิ
พี่
นี่กูรับ report มาเรื่องหนึ่งเลยตรงๆมึงยังไปไล่เมนคอมเมนต์ผู้หญิงอีกเหรอเนี่ย
อะไรนะไม่มีครับไม่มีคอมเมนต์ผู้หญิงครับพี่ก๊อต ผมไม่เคยไปเจอผู้หญิงคนไหนเลยนะในเมือง
มึงเลิกบ้ากามได้ป่าวะไอ้กวินกูขอละมึงมาอยู่แก๊งกูเนี่ยมึงเลิกบ้ากามสักทีได้ไหมฮะ
ผมไม่ได้
ไอ้ก๊อตหมายถึงว่าขอแบ่งด้วยได้ไหม
เออมึงส่งมาให้ดูบ้างดิไม่ใช่นะไม่ใช่ครับ
ผมไม่เคยไปเม้นใครเลยพี่ ในไม่ว่าจะเป็นข้างนอกข้างในผมไม่ได้ไปเม้นตอนนี้คือเหมือนผมดาวกับความแบบความรักผมแทบจะไม่ได้ไปเตาะไปจีบไปคุยกับใครเลยตอนนี้ผมไม่มีคนคุยเลยครับพี่ เรื่องบ้ากามผมติดลบครับตอนนี้ไม่มีเลย
เดี๋ยวให้มันน้อยๆหน่อยนะมีอะไรก็ส่งมาดูบ้าง
ไม่มีครับพี่
ไปจับกลุ่มไปไปจับกลุ่มไป
ครับพี่ครับ
เดี๋ยวส่งต่อให้ครับนะอะไรเนี่ยนะไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้พี่ชายบางมึงไปไหนอะ
บางไปธุระด่วนครับมีธุระด่วนทั้งสองคนเลยครับ
ฮะ
มี
คู่เลยนะ
คนหนึ่งป่วยก็คือไปโรงพยาบาลคู่เลยคนหนึ่งป่วยแต่คนหนึ่งไปเยี่ยมครับ แต่แยกเคสกันนะครับนะ
อ๋อ ก็คือไอ้ดำป่วยแหละ
พี่ดำมาป่วยไปโรงพยาบาลใช่แต่ส่วน
บังไปเยี่ยมไอ้ดำ
พี่บังไม่ใช่ครับไปเยี่ยม คนที่บ้านป่วยครับของพี่บังอ่ะ
อ๋อ
แต่เรื่องที่ผม report คุยเรื่องนั้นก่อนได้ครับนะไอ้ที่โดน เป็นคนเก่าของนายวันวันเขาออกไปเป็นประชาชนแล้วก็มาปล้นพวกผมอ่ะ
สรุปให้บังไปแล้วเพราะสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดว่าสมมติเขาออกไปแล้วเขาไปปล้นพวกมึงมีเขามีแต่เสียเปรียบ พี่ก็เลยมองว่าโอเคเฮ้ยมัน ถ้าเกิดว่าสมมติในกรณีที่เจาะจง
ครับ
เขาคงไม่เลือกทางที่เสียเปรียบอย่างนี้นึกภาพออกใช่ไหมเพราะเขารู้แน่นอนว่าเขาโดนอุ้มเพราะฉะนั้นนะพี่ก็เลยแบบเฮ้ยเอาโอเคความเป็นไปได้ที่เขาจะเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีใครที่เขาอยากจะเสียเปรียบหรอกถูกต้องไหม
เข้าใจครับนะ
นั่นแหละก็ถ้าเกิดว่าสมมติเขา ไปปล้นเป็นโจรพาร์ทโจรแล้วก็อุ้มได้ปกติแก๊งก็ไม่มีสิทธิ์มาเอาเรื่อง
เข้าใจครับนะ แต่ผมแค่อยาก report เฉยๆครับไม่ได้อยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้อยากได้เรียกร้องอะไรครับแค่อยาก report เฉยๆครับเพราะว่าไทม์ไลน์ที่ผมสังเกตดูนะครับนะคือผมเป็นคนเช็คตลอดใช่ไหมหนึ่งคือเขาออกจากสล็อตเสร็จปุ๊บมันก็เกิดเหตุเลยแต่พอเกิดเหตุจากผมอุ้มเขาหายใช่ไหมครับก็ไม่มีเหตุนั้นเลยก็คือหายไปเลยเขาหายไปเลยแล้วก็ล่าสุดน่าจะกลับเข้าสล็อตแล้วอันนี้อยากจะแจ้งให้ทราบเฉยๆครับนะ ครับไม่ได้มีอะไรครับ
เอานะ ป้า อันนี้กูมีเรื่องจะถามมึงเว้ย
ครับนะ
เดี๋ยวกูจะให้มึงดูอะไรบางอย่าง
ได้กี่กลุ่มอ่ะ
5 กลุ่มค่ะพี่ก๊อต
มีเศษไหม5 กลุ่มมีเศษไหม
งั้นเอาพี่สดไปตีนี้
ล้อเล่นล้อเล่น
มีเศษเปล่า
เริ่มพูด
เอ้า อะไรของพี่นี่
มีเศษหนึ่งคน
เอาก่อนก็ได้
หนึ่งครับพี่
เป็นอะไร
ปัญญาคนอีกแล้ว
ใครเป็นเศษใครเป็นเศษ
พี่สดเป็นเศษพี่ก๊อต อุ้ยพี่สดมึงหูดับปะเนี่ยได้ยินเสียงพี่ชายกูไหมเออพูดสิ
ผมครับพี่ผม
นะ ไอ้บอลใครเอายาพี่ไปวะ
ผมครับพี่
ลุงคิมป่ะพี่ของผมยังไม่ได้
พี่ขอให้สดเข้าไปได้ปะขอคนขายยาคนนึงไปขายกับพี่ก็ได้ไอ้น็อตสับสดเข้าไปเล่นไปสดเข้าไปเล่นกลุ่มนี้ไอ้น็อตเดี๋ยวมึงขายยากูสองคน
นมสดแล้วก็เย็นชาเย็น
เดี๋ยวเราเอาของที่เด้อ
ชานม
เด้อแจกของงัดร้านสำหรับรีหนึ่งแล้วก็ส่งอะไรไอ้คนที่จะเข้าวอมาให้พี่เดี๋ยวพี่สลับวอให้ไปแยกย้ายอย่ามีปัญหานะเช็คตัวบั๊กด้วยนะงัดร้านอ่ะ
โอ้นี่
พี่ก๊อต วันนี้มันวันเสาร์เนี่ยเรา training ไหม
ไอ้แล้วมึงเข้า
พี่ก๊อตแจกเท่าไหร่
วันเสาร์เรา training ไหม
ปกติวันเสาร์คือเราศุกร์เสาร์เรา training แต่ว่าวันเนี้ยวันเสาร์มีไหม
ไปงัดร้านก่อนค่อยว่ากัน
เหมือนอาทิตย์นี้พี่ก๊อตบอกว่าพักก่อนไม่ใช่เหรอ
เออไปงัดร้านก่อนแต่เจอเดอแจก
ต้องแจกเท่าไหร่อ่ะ
50เลยนะ50 30พอวะ50 30 20พอวะ
ไม่พอ เดี๋ยว peak time มันน่าจะชนเยอะพี่เสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ะ
20นิด
50 50ไหมพี่ครับ
ตีไป20อ่ะตอนนี้
เยอะไปไหมพี่50 50
น่าจะมัน20อ่ะตีไปอ่ะคิดว่า
แป๊บนึงนะขอคิดก่อน50 50ก็ได้50 50 20ก็ได้ไป เล่นเท่าที่มีนั่นแหละ
เหงา
มึงก็แชร์ของมึงแชร์ของกันดีๆเว้ยในกลุ่มอ่ะมันไม่ได้ใช้ของเยอะทุกคนนะเว้ย
เอ้ยกูส่งไปแล้ว
ครับนะอ๋อ
วันนี้ผมไม่มีมือพี่ก๊อตผมตื่นแล้ววันนี้
พี่ก๊อตอยู่ไหนครับเบิกยาหน่อยครับพี่
เป็นไง
แสดงว่าวานมึงไม่ตื่นเหรอเจ๊ก
น่ารักไหม
อะไรครับนะอันนี้
ถามก่อนดีกว่า
ทำไมมันน่ารักจังอ่ะ
มึงเห็นเสร็จปุ๊บซื้อไหม
รีเช็คตัวเองเล่นมาเมื่อวานนี้เฮีย
อันนี้เปิดได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ยน่ารักนะอันนี้คืออะไรอ่ะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ ถ้าเกิดมึงบอกว่าน่ารักก็คือผ่านแล้วแหละไอ้มึงนะกูโทรหาอีจิ๋วก่อน จิ๋วต้องการอะไร
ดูไม่ได้คนดูดูไม่ได้
ว่าไงจิ๋วมีอะไร อยู่บ้านเซนเซ ทำไมอ่ะมีอะไร report เหรอ เออ มานี่เดมึงมานี่เด เออได้ปิดบ้านแม่งเลยเออ เออ เออ
อะไรครับเนี่ยนะมีเรื่องกับตำรวจเหรอ
ไม่ตำรวจมันมี report แล้วมึงทำอะไรต่อเนี่ย อันนี้มึงเซตทีมไปทำอะไรอ่ะ
เซตทีมไปงัดร้านครับนะ ให้น้องไปเพิ่ม skill ก่อน แล้วก็เดี๋ยวแผน นะครับผมมีแผนจะลงข้างล่างอยู่อะไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นไงบ้าง
Multiverse เหรอ
<laughs> ไม่ไปครับไม่ไป multi แน่นอนครับ 100% หมายถึง Underworld ครับนะ
อ๋อไอสัตว์ตกใจ
ผมไม่ไปแน่นอนไอ้ Multiverse เนี่ยผมไม่ไปผมเข็ดแล้ว ว่าจะดันของให้น้องมันหน่อยครับ
เออมันควรลง เรามาคุยกับไอ้นี่เดชสหพันธ์อะ
เนี่ยเดี๋ยวผมรอพี่ดำมาผมไม่เคยลงเลยครับนะผมศูนย์เลยความรู้แต่พี่ดำแกลงไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวพี่ดำนำ
เออได้ เดี๋ยวพี่ไปรับ report ก่อนโชคดีไว้น้อง
ได้ครับนะขอบคุณมากครับครับน้ามีอะไรบอกผมได้เลยนะครับเกี่ยวกับเซนเซอ่ะ
ได้เลยได้เลย
ครับขอบคุณครับน้าขอบคุณมาก
มีใครโสดเปล่า
มันก็โสดทุกคนนะครับผู้หญิงมันห้ามมีแฟนครับนะ
จริงว่ะอย่างนี้มึงไปขวางความเสียวเขาเดี๋ยวเขาสาปแช่งมึงแน่
มันเป็นกฎแข็งครับพี่ดำตั้งไว้ผมไม่ได้ตั้งครับนะ
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากมวนท้องใครจะช่วยเขาอะเดี๋ยวกู
ไม่รู้ครับนะ
อ่ะโอเค
คม